สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะนะคะ วันนี้มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องของการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบหกแล้วก็เราจะในขณะเดียวกันเราก็จะแปลงฐานสิบหกกลับมาเป็นฐานสองนะคะในส่วนของการแปลงเลขฐานแปดนะคะ ระหว่างฐานแปดกับฐานสองมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ ซึ่งฐานสิบหกกับฐานสองก็จะมีลักษณะเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเลขฐานสองกับฐานสิบหกก็คือเลขฐานสองนะคะ จำนวนสี่บิตนะคะ หรือสี่ตัวนะคะ จะมีค่าเท่ากับเลขฐานสิบหก หนึ่งตัวค่ะ นะคะ โดยในหลักการก็คือหลักการเดียวกันค่ะ เมื่อเราเอาเลขฐานสองจำนวนสี่ตัวมารวมกันนะคะ แล้วก็เอาค่าจำหลักของเลขฐานสองมาบวกกันนะคะ ตัวสุดท้ายเลยของเลขฐานสองนะคะ ถ้าเลขฐานสองจำนวนสี่ตัวมาเรียงกัน มันจะสามารถเรียงกันได้อยู่ประมาณสิบหกลักษณะหรือสิบหกตัวนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูมีเลขฐานสองคือ หนึ่ง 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 ฐานสองนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นฐานสิบหกจะได้เท่าไหร่นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นวิธีเต็มเช่นเดียวกันกับเลขฐานแปดเมื่อกี้นะคะ เลขฐานสิบหกตัวนี้นะคะ เราจะเอาหนึ่งคูณด้วยค่าจำหลักของหลักที่สี่ก็จะเป็นสองยกกำลังสามนะคะ หนึ่งคูณด้วยสองยกกำลังสองค่ะ นี่หลักที่สามนะคะ หลักที่สองก็จะเป็นหนึ่งคูณด้วยสองยกกำลังหนึ่ง และหลักสุดท้ายคือหลักที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งคูณด้วยสองยกกำลังศูนย์ค่ะ ใช้หลักการเดียวกันนะคะ สองยกกำลังสามก็คือแปดค่ะนะคะ สองยกกำลังสองก็คือสี่ค่ะนะคะ สองยกกำลังหนึ่งก็คือสองค่ะ และสองยกกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อบวกกันแล้วนะคะ แปดบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งค่ะ แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะคะ สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่และสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าค่ะนะคะ ซึ่งสิบห้านี้คืออะไรคะ คือค่าสูงสุดของฐานสิบหกค่ะ ถ้าเราจะแปลงเป็นฐานสิบหก สิบห้าตัวนี้ก็คือตัวอะไรคะ ตัว F ค่ะ ในฐานสิบหกนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างฐานสองกับฐานสิบหกค่ะ เพราะฐานสองเมื่อจำนวนตัวที่มีค่ามากที่สุดของฐานสองคือเลขหนึ่งทั้งหมดสี่ตัวมาเรียงมารวมกันนะคะ จะมีค่าเท่ากับสิบหกฐานสิบหก หนึ่งตัวก็คือมีค่าเท่ากับ ค่าสูงสุดของฐานสิบหกนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นหลักการแปลงเลขฐานสองกับฐานสิบหกนะคะมีความสัมพันธ์ก็คือฐานสองจำนวนสี่ตัวหรือสี่บิตนะคะจะแปลงได้เท่ากับฐานสิบหก หนึ่งตัวค่ะนะคะหนึ่งตัวนะคะทีนี้คุณครูทำตัวนี้ไว้ค่ะนะคะ นี่คือตารางค่าการแปลงค่าฐานสองเป็นฐานสิบหกนะคะ โดยหลักการของหลักการที่เราใช้คือค่าจำหลักของฐานสองค่ะ หลักที่หนึ่งก็คือสองกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะคะหลักที่สองคือสองยกกำลังหนึ่งเท่ากับสองและหลักที่สามคือสองยกกำลังสองเท่ากับสี่และหลักที่สี่คือสองยกกำลังสามเท่ากับแปดค่ะ ถ้าเลขฐานสองของเรานะคะหลักที่หนึ่งก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ค่ะศูนย์คูณอะไรก็เป็นศูนย์เพราะนั้นมันจะแปลงเป็นฐานสิบหกได้เท่ากับเลขศูนย์ค่ะนะคะหลักถัดมาค่ะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งค่ะนะคะเอ่อหนึ่งตัวนี้อยู่ที่หลักที่หนึ่งซึ่งหลักค่าประจำหลักของหลักที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งส่วนค่าประจำหลักอื่นๆไม่มีเพราะเลขฐานสองมันเป็นศูนย์นะคะศูนย์ไปคูณสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณแปดก็ได้ศูนย์เพราะนั้น เอ่อเลขฐานสอง สี่ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับฐานหนึ่งเท่ากับเลขหนึ่งในฐานสิบหกนะคะหรือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ค่ะเห็นไหมคะ เลขหนึ่งตัวนี้ตรงกับค่าจำหลักใดคะตรงกับค่าจำหลักของหลักที่สองซึ่งมีค่าเท่ากับสองเพราะฉะนั้นถ้าเราแปลงก็คือตัวอื่นจะเป็นศูนย์หมดก็ไม่ต้องมาบวกนะคะเอาแค่สองมาเพราะฉะนั้นค่าฐานสิบหกก็จะเป็นเลขสองค่ะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งค่ะ หนึ่ง หนึ่งในที่นี้หนึ่งตัวนี้คือเลขหนึ่งนะคะหนึ่งตัวนี้คือค่าจำหลักคือเลขสองที่ที่เหลือไม่มีนะคะสี่ แปดไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะเอาสองบวกหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามในเลขฐานสิบหกค่ะหรือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นี่ค่ะ ดูที่ค่าประจำหลักดูที่ฐานสองที่เป็นเลขหนึ่งนะคะเราจะใช้ค่าประจำหลักเฉพาะหลักที่เลขฐานสองเป็นเลขหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับสี่ค่ะนะคะตัวต่อมาก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งค่ะเห็นไหมคะก็เป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าค่ะนะคะหรือศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์อันนี้ก็จะเป็นสี่บวกสองก็จะเป็นหกค่ะหรือตัวที่เหมือนกับฐานแปดนะคะก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งค่ะก็จะเป็นเจ็ดนะคะก็จะเป็นเจ็ดค่ะตัวต่อมานะคะหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ค่ะ ก็จะใช้ค่าจำหลักเฉพาะหลักนี้หลักเดียวคือแปดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับแปดนะคะถ้าจะมีค่าเท่ากับเก้าก็คือการเอาแปดบวกหนึ่งนะคะ ก็จะใช้นี่ค่ะนี่คือแปดนี่คือหนึ่งบวกกันก็จะเป็นเก้าแบบนี้นะคะแล้วก็สิบก็จะเป็นแปดบวกสองค่ะ ค่ะสิบแปดบวกสองค่ะหรือตัว A นะคะสิบเอ็ดก็จะเป็นแปด บวกสองแล้วก็บวกหนึ่งค่ะเห็นไหมคะเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบสองก็จะเป็นแปดบวกสี่ค่ะ นอกนั้นไม่ได้ใช้นะคะสิบสามก็จะเป็น แปดบวกสี่ แล้วก็บวกหนึ่งค่ะนะคะก็จะเป็นสิบสามส่วนสิบสี่ก็จะเป็นแปดบวกสี่แล้วก็บวกสองค่ะตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้เป็นสิบสี่และตัวสุดท้ายคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอาค่าจำหลักของทุกตัวมาใช้คือแปดบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งเป็นสิบห้าหรือค่าสูงสุดของฐานสิบหกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบหกนักเรียนสามารถใช้ตารางนี้นะคะนักเรียนสามารถทำตารางนี้ขึ้นมาเองและเวลาคำนวณนะคะเวลาที่เราจะแปลงเราดูที่เลขฐานสองค่ะว่ามันตรงกับเลขไหนและแปลงเป็นฐานสิบหกเท่าไหร่ซึ่งเราสามารถดึงมาใช้ได้เลยนะคะ มาใช้ได้เลยทีนี้จะลองดูวิธีการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบหกก่อนนะ นะคะวิธีการแปลงนะคะนะคะ มีตัวอย่างค่ะตัวอย่างนะคะ ให้เราแปลง ฐานสองให้เป็นฐานสิบหกนะคะ เป็นฐานสิบหกนะคะวิธีแปลงค่ะหลักการนะคะหลักการของการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบหก คือความสัมพันธ์ของฐานสองกับฐานสิบหกคือเลขฐานสองสี่ตัวเป็นฐานสิบหกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งกลุ่มเลขฐานสองค่ะนะคะแบ่งกลุ่มเลขฐานสองเป็นกลุ่มละสี่ตัวนะคะเราจะแบ่งกลุ่มนะคะหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เนี่ยนะคะแบ่งกลุ่มนะคะ สี่ตัวค่ะนะคะ โดยการแบ่งเราจะแบ่งจากขวามือสุดหรือค่าจากหลักที่หนึ่งนั่นเองนะคะนะคะแบ่งมาจาก ขวามือสุดนะคะ นะคะก็นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแบ่งนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่พอดีค่ะเพราะนั้นตัวนี้เราก็จะได้เลขฐาน สอง หนึ่ง สองกลุ่มนะคะหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งค่ะ กับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งถ้าเราจะทำโดยวิธีเต็มนะคะวิธีเต็มเราจะแปลงเป็นเลขฐานสิบหกก็คือเราจะเอาหนึ่งคูณด้วยสองยกกำลังสามนะคะ บวกด้วยหนึ่งคูณสองยกกำลังสองบวกด้วยศูนย์คูณสองกำลังหนึ่งนะคะและบวกด้วยหนึ่งคูณสองกำลังศูนย์ค่ะนี่คือวิธีเต็มนะคะ สองยกกำลังสามก็คือแปดนะคะ สองยกกำลังสองก็คือสี่ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะตัวนี้เป็นศูนย์แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งคูณหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นแปดบวกสี่ค่ะ แล้วก็บวกกับหนึ่งค่ะนะคะแล้วก็บวกกับหนึ่งนะคะแปดบวกสี่เป็นสิบสองค่ะบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะคะสิบสามในฐานสิบหกคือตัว C ค่ะนะคะ โอ้โทษทีค่ะ สิบสาม คือตัวอะไรคะลูก เอาละคุณครูงง คือตัว D นะคะลูกนะคะ สิบสาม ในฐาน สิบหก คือตัว D ค่ะ โทษทีโทษนะ ผิดเป็นครูค่ะนะคะ เพราะนั้นเราจะได้แล้วค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้าเราไม่ทำวิธีเต็มนะคะ วิธีการถัดมาก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ย เราก็เอาค่าประจำหลักของฐานสองมาใช้เหมือนกับฐานแปดเลยนะคะ ตัวนี้คือหนึ่ง ตัวนี้คือสอง ตัวนี้คือสี่ ตัวนี้คือแปดค่ะ นะคะ จากที่ดูตรงนี้ปุ๊บนะคะ เลขแปดไม่ได้ใช้แน่นอนค่ะ เพราะมันเป็นศูนย์นะคะ เลขหนึ่งไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะมันเป็น เป็นศูนย์ เราจะใช้ค่าประจำหลักอยู่แค่สองตัว คือค่าประจำหลักที่เป็นหลักที่สองคือเลขสอง และค่าประจำหลักที่สามคือเลขสี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาสี่มาบวกกับสองก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่บวกสองเป็นหกนะคะ นี่คือ นี่คือวิธีลัดนะคะลูก ส่วนข้างบนนี่เป็นวิธีเต็ม ตัวนี้วิธีลัดค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปคำตอบได้ค่ะว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เมื่อแปลงเป็นฐานสิบหกจะได้เท่ากับ D หก ฐานสิบหก แบบนี้ค่ะ นะคะ นี่คือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้วิธีลัดได้โดยการแทนที่เราจะมานั่งคำนวณแต่ละตัวนะคะ นักเรียนสามารถใช้ตารางตัวนี้ได้เลยนะคะ ตารางตัวนี้นักเรียนสามารถทำไว้ใช้เองได้เลยค่ะ เป็นการทดสอบความเข้าใจด้วยนะคะ ว่าเรามีวิธีการแปลงอย่างไรนะคะ อย่างเช่นกรณีที่มันขีดนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ กรณีที่เราแบ่งกลุ่มแล้วมันไม่ครบสี่หลักทำอย่างไรนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะแปลง หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เป็นฐานสิบหกนะคะ วิธีการค่ะนะคะ วิธีการคือนะคะ แบ่งค่ะ หนึ่ง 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 ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ แบ่งมาจากข้างหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับมาค่ะ นี่คือตัวที่หนึ่ง นี่คือตัวที่สอง นี่คือตัวที่สาม ตัวที่สี่ ขีดนะคะ นี่คือตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวข้างหน้ามีแค่สองหลักไม่ครบหลักการของเราคือการเติมศูนย์เข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ห้ามเติมศูนย์ข้างหลังเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกเราก็จะได้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ กลุ่มที่สองคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะนะคะ ทีนี้เราก็มาแปลงเป็นฐานสิบหกกันค่ะว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง คือเท่าไหร่นะคะ โดยการใช้ค่าประจำหลักค่ะ แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ เอ่อแปดไม่ได้ใช้ สี่ไม่ได้ใช้ เพราะเลขฐานสองเป็นศูนย์นะคะ แล้วสิ่งที่เราต้องใช้คือเลขหลักเลขฐานสองที่มันเป็นเลขหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งตัวนี้ค่าประจำหลักคือสอง เลขหนึ่งตัวนี้ค่าประจำหลักคือหนึ่ง ก็เอาสองบวกหนึ่งตัวนี้จะได้เท่ากับสามค่ะนะคะ ส่วนตัวที่สองค่ะ แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ก็ ตัวที่ไม่ได้ใช้คือตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเป็นศูนย์ ส่วนนอกนั้นได้ใช้หมดนั่นคือหลักที่หนึ่งก็คือใช้ใช้เลขหนึ่ง หลักที่สองใช้เลขสอง และหลักที่สี่ใช้เลขแปด ก็เอาแปดบวกสิบ แปดบวกสองค่ะ โทษที แปดบวกสองเป็นสิบ บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะคะ เป็นสิบเอ็ด หรือถ้าในฐานในเลขฐานสิบหกก็คือเป็นตัว B ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถคำตอบข้อนี้สามารถตอบได้คือ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ฐานสอง จะมีค่าเท่ากับ สาม บี ฐานสิบหกค่ะ นี่คือวิธีการแปลงเลขให้เป็นฐานสิบหกนะคะ นะคะ นี่คือวิธีการนะคะ ทีนี้เราจะแปลงกลับค่ะนะคะ เราจะแปลงฐานสิบหกนะคะ กลับไปเป็นฐานสองนะคะ ฐานสิบหกเป็นฐานสอง อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือให้เราแปลง f ห้า b ฐานสิบหกตัวนี้นะคะ ให้เป็นฐานสองนะคะ การแปลงเลขจากฐานที่มากกว่าไปฐานที่น้อยกว่านะคะ หลักการของเราคือจะต้องแปลง โดยวิธีการหารสั้น ทีนี้จะทำวิธีเต็มให้ดูก่อนนะคะ ว่าเราจะแปลงฐานสิบหกเป็นฐานสองโดยวิธีเต็มได้อย่างไร เวลาแปลงนะคะ หลักการเช่นเดียวกันกับฐานแปดคือจับมาแปลงทีละตัวนะคะ ก็คือแปลง f แปลงห้า แล้วก็แปลง b ก่อนนะคะ โดยในการแปลงค่าแต่ละตัวเหล่านี้ให้เป็นฐานสองนะคะ จะต้องให้ครบสี่หลักนะคะ ถ้าไม่ครบก็เติมศูนย์เข้าไปข้างหน้า หรืออย่างเช่นคุณครูจะแปลง f ตัวนี้นะคะ f ก็คือสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสิบห้ามาตั้งค่ะ แล้วหารด้วยฐานหารด้วยสองนะคะ สอง เจ็ดเป็นสิบสี่ค่ะ เศษหนึ่งนะคะ สอง เท่าไหร่คะ สอง สามเป็นหกเนาะ เศษหนึ่ง เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง แล้วก็ สอง หนึ่งเป็นสองนะคะ สามลบสองเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่ง หนึ่ง เพราะฉะนั้นสิบห้าหรือตัว f นะคะ ตัวนี้ก็คือเมื่อแปลงเป็นฐานสองก็คือหนึ่ง หนึ่ง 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 ฐานสองค่ะ นะคะ ตัวที่สองค่ะ เลขห้านะคะ แปลงค่ะ นะคะ สอง สอง เป็นสี่ค่ะ หารไม่ลงตัวเศษหนึ่งนะคะ สอง หนึ่ง เป็นสองค่ะ นี้ลงตัวนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ค่ะ มันได้สามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเลขห้าตัวนี้มันได้สามตัวคือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สิ่งที่เราต้องทำคือเติมศูนย์เข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ นั่นคือเลขห้าในฐานสิบหกจะเท่ากับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ในฐานสอง และตัวสุดท้ายคือ b ค่ะ b คือเลขสิบเอ็ดนะคะ เอาสิบเอ็ดตั้งแล้วหารด้วยสองค่ะ สอง ห้า เป็นสิบนะคะ สิบเอ็ดลบสิบเหลือหนึ่ง เศษหนึ่งค่ะ นะ สอง สอง เป็นสี่นะคะ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งเศษหนึ่งค่ะ แล้วก็สอง หนึ่งเป็นสองค่ะ เศษลงตัวคือเศษศูนย์ เพราะฉะนั้นเลขสิบเอ็ดหรือตัว b ตัวนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ในฐานสองค่ะ เอาตัวนี้มาเรียงคำตอบกันนะคะ เพราะฉะนั้น f ห้า b ฐานสิบหกจะเท่ากับ หนึ่ง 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 คือได้มาจากตัวนี้ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ได้มาจากตัวนี้นะคะ และ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ในฐานสองค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือคำตอบค่ะ อันนี้แบบเต็มนะคะ โดยวิธีเต็มค่ะ ทำให้ดูก่อนว่ามันได้ตัวเลขแต่ละตัวมาอย่างไร ถ้าจะใช้วิธีย่อนะคะ อ่า ลองดูตัวอย่างวิธีย่ออีกวิธีหนึ่งนะคะ แปลงเลข สาม เอ ฐานสิบหก ให้เป็นฐานสองนะคะ เอาเลขสิบหกมาตั้งค่ะ สาม แล้วก็ A A ตัวนี้คือเลข สิบนะคะ สาม ตัวนี้ได้มาจากโดยวิธีใด โดยการเอาค่าจำหลักของฐานสองมานะคะ แปด สี่ สอง หนึ่งค่ะ นะคะ แปด สี่ สอง หนึ่ง ค่าจำหลักของฐานสองคือหลักที่หนึ่งคือหนึ่ง หลักที่สองคือสอง หลักที่สาม สี่ หลักที่สี่คือแปดนะคะ เราต้องการค่า เราต้องการคำตอบคือเลขสาม เลขสามจะเกิดจากการเอาสองบวกหนึ่งค่ะ แสดงว่าสองกับหนึ่งนี้จะต้องเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขหนึ่งค่ะ ส่วนแปดกับสี่ไม่ได้ใช้ก็จะกลายเป็นเลขศูนย์แบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือเลขสามนะคะ ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งค่ะ ทีนี้เลขสิบหรือตัว A นะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันคือใช้คาบจำหลัก แปด สี่ สอง หนึ่ง นี่แหละนะคะ สิบนะคะ เกิดจากการเอาอะไรบวกกันได้บ้างคะ เอาแปดบวกสองนะคะ เพราะนั้นหลักแปดนะคะ คาบจำหลักแปดเราต้องใส่เลขหนึ่งเข้าไป แล้วก็หลักที่เป็นเลขสองใส่เลขหนึ่งเข้าไป นอกนั้นไม่ได้ใช้ก็จะกลายเป็นศูนย์แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น A หรือสิบก็จะได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะคะ ตอบได้เลยค่ะลูกนะคะ สาม เอ ฐานสิบหกจะได้เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ข้างหน้าจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เพราะศูนย์ข้างหน้าไม่มีค่านะคะ แต่เวลาเติมอย่าพยายามเติมข้างหลัง ถ้าเติมข้างหลังคือค่าคำตอบจะผิดทันทีนะคะ อันนี้คือตัวอย่างในการแปลงเลขฐานสิบหกกลับมาเป็นฐานสองโดยวิธีลัดนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ กระดาษเป็นว่างนะคะ เอาตัวเลข เก้า E D โอ้เยอะนะนี่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งตัว หนึ่งตัวของฐานสิบหกคือเลขฐานสองสี่ตัวนะคะ นี้จะเยอะมากนะคะ เลขแปดค่ะ ฐานสิบหกนะคะ ให้แปลงเป็นฐานสอง อันนี้ก็คือ อ่ะ เอาเก้ามาตั้งค่ะ เอา e มาตั้งนะคะ e ก็คือเลขอะไรคะ F สิบห้า E สิบสี่ค่ะ D ก็คือสิบสามนะคะ แล้วก็เลขแปดค่ะ หัวตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นฐานสองนะคะ โดยการคูณด้วยค่าเอาค่าประจำหลักมา แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ เก้าค่ะ เกิดจากแปดบวกหนึ่งเนาะ เพราะนั้นหลักที่เป็นแปดจะต้องเป็นเลขหนึ่ง หลักที่เป็นหนึ่งจะต้องเป็นเลขหนึ่ง นอกนั้นจะเป็นเลขศูนย์นะคะ นี่คือเลขเก้าค่ะ สิบสี่นะคะ เกิดจากการเอาแปดบวกสี่เป็นสิบสอง แล้วก็บวกสองอีกเป็นสิบสี่ เพราะนั้นก็จะได้เลขหนึ่งในสามหลักนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็เป็นศูนย์ค่ะ สิบสามก็จะเป็นแปดบวกสี่นะคะ เป็นสิบสอง แล้วก็บวกอีกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ใช้ค่ะ นี่คือสิบสามนะคะ แล้วก็แปดก็คือจะได้ใช้แค่ตัวเดียวคือหลักที่สี่นะคะ นอกนั้นไม่ใช้ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์แบบนี้ เพราะนั้นเราก็จะได้คำตอบอย่างนี้ค่ะ เก้า e d แปด ฐานสิบหกนะคะ จะแปลงเป็นเลขฐานสองคือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และ หนึ่ง ศูนย์ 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 ฐานสองค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ อาจจะยาวหน่อยเพราะหลายหลักนะคะ นี่คือวิธีการแปลงเลขฐานสิบหกกลับมาเป็นฐานสองค่ะ เราจะเหลืออีกหัวข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพบกันอีกคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ